สวัสดียามเช้ากันนะคะทุกคนตามหัวข้อเลยนะคะ วันนี้ตั้งชื่อหัวข้อเรื่องไว้ว่า ปลูก Blueberry ในกระถางยังไงให้รอด และก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ถามกันเข้ามานะ เกี่ยวกับการปลูก Blueberry นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดินการตัดแต่งกิ่ง ค่า pH ปลูกที่ไทยได้ไหม ก็จะมาให้คำตอบในวันนี้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราก็ทำคลิปเกี่ยวกับการปลูก Blueberry เอาไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปก็ลองคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดู Blueberry นะคะที่เราปลูกไว้ในกระถาง2ต้นนี้นะคะ สายพันธุ์ที่เพื่อนๆเห็นกันณตอนนี้นะคะก็คือสายพันธุ์ Sunshine Blue นั่นเองนะคะ อีกกระถางหนึ่งนะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ Misty นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เอาละค่ะเพื่อนๆเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ การปลูก Blueberry ในกระถางนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ หลักๆนะคะก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องดินนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ดินที่ใช้นะคะปลูก Blueberry นะคะ ต้องเป็นดินที่มีสภาพความเป็นกรดเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าดินของเรามีสภาพความเป็นกรดนะคะ เราก็จะดูจากค่า pH ของดินนั่นเองนะคะ ถ้าต่ำกว่า 7 นะคะ ดูด้วยตานะคะ เราอาจจะไม่รู้นะคะว่าดินของเรามีความเป็นกรดหรือเป็นด่างนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยนะคะ เป็นเครื่องมือวัดค่าความเป็นกรดด่างนั่นเองนะคะ หรือที่เรียกกันว่า pH meter นะคะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะคะ ก็จะมีรูปร่างอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะค่ะทีนี้นะคะ เราจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรไหนบ้างนะคะ และมีวิธีการรักษาสภาพดินให้มีความเป็นกรดได้อย่างไรนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นี่เลยค่ะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ที่จะรักษาสภาพความเป็นกรดในดินค่ะ ก็คือใบสนกับกากกาแฟที่ใช้แล้วส่วนปุ๋ยนะคะ ก็จะมีปุ๋ยน้ำนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็มีปุ๋ยเม็ดละลายช้าค่ะ NPK ก็คือ 21-26 ค่ะ และมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราใช้นะคะ ก็คือปุ๋ยน้ำคอมฟรีนะคะ หรือว่าปุ๋ยน้ำหมักที่เราทำเองนะคะ ก็จะมีไนโตรเจนสูงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำให้เพื่อนๆดู ช้าๆชัดๆนะคะว่าเรารักษาสภาพความเป็นกรดในดินยังไงนะคะ สิ่งแรกนี้ก็คือกากกาแฟที่เราใช้แล้วนะคะ เป็นกากกาแฟสดนั่นเองนะคะเพื่อนๆ พอเราทานเสร็จนะคะ กากกาแฟที่เหลือก็จะไม่ทิ้งนะคะ ก็จะมาใส่โรยรอบๆโคนต้นอย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้เลยค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ใบสนนะคะ เพื่อนๆก็ถามกันมาว่าเป็นใบสนแบบแห้งหรือว่าแบบสดดี เราใช้ทั้งสองแบบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ Blueberry นะคะชอบความชื้นสูงนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะคลุมดินให้เขานะคะ รักษาความชุ่มชื้นให้เขานะคะ ใบสนก็จะช่วยอุ้มน้ำนะคะ รักษาความชุ่มชื้นให้กับต้น Blueberry ของเรา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะช่วยเพิ่มความเป็นกรดในดินให้กับ Blueberry ด้วยค่ะ วิธีนะคะ วิธีใส่ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะใส่คลุมดินไว้อย่างนี้นะคะ รอบๆโคนต้นเลยค่ะ ก็จะมีทั้งแบบสดแล้วก็แบบแห้งค่ะ ก็ใบสนชนิดไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียเราอยู่กันในฤดูหนาวนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้น Blueberry ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ใบโหรงเหรงนะคะ หรือว่าไม่มีใบเลย นี่ก็คือเป็นช่วงฤดูหนาวนั่นเองนะคะ จริงๆก็ยังมีใบอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าใบเขาจะแห้งนะคะ สืบเนื่องมาจากช่วงฤดูร้อน แล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ใบเขาไม่สวยดังนั้นนะคะ เราก็จะริดใบออกให้หมด อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ไม่มีใบเลย ริดใบออกช่วยอะไรได้บ้าง ก็ช่วยในการตัดแต่งกิ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าเราตัดแต่งกิ่งไปบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีที่เราตัดแต่งนะคะ หลังจากที่เราคลุมดินเสร็จเนาะค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องที่เราสามารถที่จะมองเห็นกิ่งไหนนะคะ ที่ไม่สมบูรณ์เนาะ แล้วก็กิ่งไหนที่เป็นโรคเราก็จะตัดแต่งได้ง่ายนะคะ ถ้าเราริดใบออกให้หมดค่ะ ค่ะ มาดูปุ๋ยกันบ้างนะคะ เพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ เราใช้ปุ๋ยเม็ดนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Osmocote นะคะ ค่า NPK นะคะ ก็ 2126 นั่นเองนะคะ ตามที่เขาบอกนะคะ ก็จะใส่นะคะ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ปริมาณนะคะ ก็ใส่ตามที่เขาบอกเลยค่ะ ปุ๋ยเม็ดนี้นะคะ ก็จะอยู่ได้นานถึง 6 เดือนเลยนะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดแบบละลายช้าค่ะเพื่อนๆ ก็อ่านดูตามฉลากนะคะ ข้างกล่องเลยค่ะ ก็จะโรยไปรอบๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราให้ปุ๋ยเม็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา ให้ปุ๋ยน้ำนะคะ นี่ก็คือซีโซนั่นเอง เราใช้ตัวนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ เราก็จะใช้ประมาณ2ฝานะคะ ต่อน้ำ9ลิตรค่ะ ก็รดลงไปเลยนะคะ รดลงไปให้ชุ่มเลยนะคะ Blueberry ชอบน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ให้มีน้ำขังน้ำแฉะนะคะ ชอบความชื้น และก็ชอบแดดเช้านะคะเพื่อนๆ ก็รดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ปุ๋ยน้ำซีซอลหรือว่าน้ำสาหร่ายนะคะ นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็จะช่วยให้นะคะ ใบเขางอกออกมารากเจริญเติบโตนะคะ ลำต้นแข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็รดน้ำด้วยปุ๋ยน้ำสาหร่ายนั่นเองนะคะ เราใช้กระถางแบบพลาสติกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีน้ำขังอยู่ด้านใต้ ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับรากของต้น Blueberry นั่นเองนะคะ ก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ กระถางแบบนี้นะคะที่เราใช้ ค่ะนี่ก็เป็นต้น Blueberry นะคะ ก็มีอายุหลายปีแล้วนะคะ น่าจะเข้าปีที่3แล้วนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็จะมาบอกคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ตรงปลายก็จะมีดำๆเห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นดำๆเราก็จะตัดทิ้งเลยนะคะ และก็ถ้าดอกเขาไม่สมบูรณ์นะคะ เป็นสีดำเราก็จะเด็ดทิ้งแบบนี้เลยนะคะ กิ่งที่ไขว้กันเราก็จะตัดออกนะคะ ไม่ให้เขาเสียดสีกันนะคะ และก็ถ้ามีกิ่งเยอะเกินไปนะคะ เกินกว่า 10 กิ่งนะคะ เราก็จะตัดด้านใต้ทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆ กิ่งที่เล็กกว่ากิ่งตะเกียบนะคะ หรือเล็กมากๆเราก็จะไม่เก็บไว้นะคะ จะทำให้ผลเล็กนะคะ ถ้ากิ่งเล็กมาก เราก็จะเอากิ่งที่ ใหญ่นะคะ เก็บกิ่งที่ใหญ่เอาไว้นะคะ ก็จะทำให้ Blueberry ของเรามีผลโต นะคะเพื่อนๆ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ มีตุมๆนะคะ มีดอกออกมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องตัดแต่งนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงดินนะคะ ถ้าดินน้อยก็ควรที่จะเติมดินนะคะ ถ้าดิน เก่ามากแล้วนะคะ ก็ควรที่จะ เอา Blueberry ออกนะคะ แล้วก็ใส่ดินใหม่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็มีอายุประมาณ เกือบจะ3ปีแล้วนะคะ เราก็เติมดินเรื่อยๆนะคะ ดินที่ใช้เราก็เคยบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะ เราใช้ของ Osmocote เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้นะคะ ก็เป็นดินที่มีสภาพความเป็นกรดนะคะ เป็นดินที่ใช้ปลูกกุหลาบนั่นเองนะคะ มีความเป็นกรด 4.8 ถึง 5.8 ค่ะ ซึ่ง Blueberry ชอบมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะ Blueberry นะคะ เป็นไม้เมืองหนาวนะคะ สามารถปลูกเมืองไทยได้ไหม ปลูกได้นะคะ เราเห็นหลายท่านเลยนะคะ ปลูก Blueberry ได้งามมากๆเลยนะคะ สายพันธุ์ที่ไทยที่ปลูกนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์เดียวกับเราเลยนะคะ เรียกว่าสายพันธุ์ Sunshine Blue นะคะ ก็ทนนะคะ ทนต่อความชื้นความร้อนที่ประเทศไทยได้ดีนะคะ ก็จะผลิดอกนะคะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ เพื่อนๆ Blueberry แล้วก็จะให้ผลนะคะ ที่นี่นะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียก็จะให้ผล2ช่วงนะคะ คือช่วงสปริงหรือว่าช่วงใบไม้ผลิ และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ก็ยาวจนไปถึงประมาณเดือนมีนาเลยนะคะ ก็ช่วงนี้แหละค่ะที่เราจะต้องมาให้ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ดูแลเขาตัดแต่งกิ่งนะคะ เป็นช่วงฤดูหนาวและหลังจากนี้นะคะ ช่วงสปริงนะคะ เขาก็จะผลิดอกทยอยนะคะ ออกผลให้เราเห็นนั่นเองนะคะค่ะเพื่อนๆ เราคิดว่านะคะ การตัดแต่งกิ่ง Blueberry นะคะ การดูแล เราว่าเขาคล้ายคลึงกับการดูแลกุหลาบเลยนะคะ ตัดแต่งกุหลาบยังไง Blueberry ก็คล้ายๆ หรือว่าจะเหมือนกับการตัดแต่งกิ่งกุหลาบอย่างนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่เป็นสายกุหลาบนะคะ ชอบกุหลาบชอบปลูกกุหลาบนะคะ ลองปลูก Blueberry ดูสักต้นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ขอป้ายยานะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกกุหลาบ ป้ายยาให้ลองมาปลูก Blueberry ดูนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ชอบทั้งกุหลาบนะคะ แล้วก็ชอบทั้ง Blueberry ด้วยค่ะ ก็อย่างที่เรากล่าวไว้นะคะ ก็การปลูกการดูแลก็คล้ายๆกันเลยนะคะ ปุ๋ยก็ยิ่งคล้ายกันเลยค่ะ ใช้ปุ๋ยชนิดเดียวกันเลย ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่มากค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดูนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ให้ปุ๋ยรดน้ำนะคะ ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เขาก็จะผลิดอกนะคะ ดอก Blueberry เขาสวยน่ารักมากๆเลย และผึ้งก็ชอบมากๆด้วยค่ะ ค่ะเราก็จะพามาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรดน้ำตัดแต่งกิ่งนะคะ ริดใบออกทั้งหมด ตอนนี้นะคะผ่านไป 2 อาทิตย์ก็จะเห็นใบใหม่แตกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็มีผลนะคะออกมาให้เห็นกันเยอะเลยนะคะ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยรดน้ำไปเนาะ นี่นะคะก็จะหน้าตาประมาณนี้ผลของ Blueberry นะคะ ก็จะยังเล็กอยู่นะคะ มีกิ่งก้านสาขาข้างล่างนะคะ แตกออกมาเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะด้านข้างๆ นี่นะคะผลเขาก็จะเป็นแบบนี้หลังจากที่ ผลิดอก หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นผลนะคะ อีกต้นหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เป็นคนละสายพันธุ์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์มิสตี้นะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าป้ายชื่อหายนะคะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่ง เป็นสายพันธุ์ซันชัยบลูแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้ รสชาติก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ของซันชัยบลูนะคะ ก็จะมีผลใหญ่กว่านะคะ มิสตี้จะมีความดกมากกว่า แล้วก็จะเปรี้ยวมากกว่าของซันชัยบลูค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีใบใหม่แตกออกมาแล้วค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบในการปลูก Blueberry แล้วเราก็ได้มาตอบคำถามเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ที่ถามกันเข้ามานะคะ หวังว่าจะให้คำตอบนะคะที่เคลียร์นะคะ แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในการปลูก Blueberry ในกระถางนะคะ ยังไงให้รอด และก็วิธีการดูแลรักษานะคะ การตัดแต่งกิ่งนะคะ ค่า pH ปุ๋ยแบบไหนนะคะ เราก็มาตอบให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ติดตามกันนะคะ ก็จะเข้าสวนมากขึ้นแล้วนะคะ เราก็ย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ นะคะ เร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆก็อีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ เราก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็จะเห็นสวนเรานะคะมีความเขียวขจีมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเร่งทำการถอนหญ้านะคะ เพราะว่าฝนตกเยอะมากๆ ฝนตกเยอะทุกวันเลยนะคะ หญ้าก็ขึ้นเยอะด้วยค่ะ ก็จะถอนหญ้านะคะ แล้วก็จะมาเปิดสวนให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ช่วงที่ดอกไม้บานนะคะ ตอนนี้ดอก Everlasting นะคะ ก็มีตูมๆกันเยอะมากๆเลยนะคะ บางดอกก็ทยอยบานกันแล้วนะคะ ส่วนกุหลาบนะคะเพื่อนๆเราก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เร็วๆนี้ก็จะให้ปุ๋ยนะคะ และฤดูใบไม้ผลิก็คงจะได้เห็นดอกเขาค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนนะคะ ไปกับสวนในวันนี้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ